สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องแก้วตาตาลัลลา วันนี้นะคะน้องแก้วตาก็มากลับบ้านเที่ยวกรุงเทพอีกครั้งค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยหน่อยนะคะว่าทำไมถึงน้องแก้วตาไปไม่ได้ถ่ายคลิปมานานน้องก็คือน้องแก้วตามีธุระเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ในที่สุดน้องแก้วตาก็เลยหาสักทีน้องแก้วตานะคะพาน้องอองตองมาเที่ยวที่ฟาร์มค่ะ
ทริปนี้จะพาอองตองไปกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเที่ยวทุกวันเลย
วันนี้เรามา
ปีนี้เที่ยวทุกวันเลย
ทริปแรกจะพาอองตองมาเที่ยวฟาร์ม โมลิโมลิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
มู ลิฟาร์มไม่ใช่
เป็นไงบ้างคะมากรุงเทพครั้งแรก
สนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูสัตว์ทำขนมกันโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแก้วตาก็จะทำพิซซ่ากับ DIY
เราทำอะไรก่อน
ทำพิซซ่าก่อนค่ะ
พิซซ่า
โอเคเราไปดูกันว่าพิซซ่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอพี่เข้ามาก่อนโอเคไหมเอาไปดูเมนูนี้พาไปดูเมนูนี้พาไปดูเมนูนี้ แล้วเรา
นี่ค่ะ
นี่คือพิซซ่า
แนะนำหน่อยมีอะไรบ้างแนะนำ
พิซซ่าโดนัท
อะไร
เปลี่ยนใจไหมทำอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่เลย
ไม่ค่ะ
พิซซ่าทั้งคู่เลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่สั่งพี่เขาไปเดินไปก็ได้กับตองเดินไปเลย
ขอพิซซ่าสองค่ะ
พิซซ่าสองที่ค่ะ โอเคเราไปนั่ง
วดเป็ด
เป็นเรื่องสำเร็จไหมครับวันนี้
ใช่คิดว่า
สำเร็จค่ะ
สำเร็จค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแก้วตาก็จะทำ DIY รอให้พี่เขามาสอนค่ะก่อนอื่นนะคะน้องแก้วตาก็จะเลือกจองไว้ก่อนใช่ไหมคะอังตอง
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
แอบดูไว้ก่อนใช่ไหมว่าจะแต่งอะไรบ้าง
แอบดูมีอะไรบ้างมาดูดิ
ใช่ค่ะ น้องแก้วตาเอาอันนี้ ฮาโลวีนสไปเดอร์แมนนิดเดียวแล้วก็อันนี้แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่
อันนี้คือจะทำสร้อยข้อมือหรืออะไรนี่เขามี
แล้วก็นี่
ให้เลือกเนี่ย
แล้วก็นี
แล้วก็นี่
สร้อยข้อ่มือได้นะ
แ
สร้อยข้อมือเด็กเนาะ
ล้วก็อันนี้
สร้อยข้อมือเด็ก
แล้วก็นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วนี่แล้วก็นี่ตอนนี้นะคะน้องแก้วตากำลังเลือกอยู่
เอามา
จะตาทำสร้อยข้อมือเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาชื่อตัวเองด้วยไหมคะ
เอาชื่อตัวเองด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องแก้วตาก็ทำสร้อยข้อมือเสร็จแล้วค่ะ
แล้ว
แต่ต่อไปนะคะเราก็จะ ไปให้อาหารสัตว์กันเลยค่ะ
ไปเลยเดินเลย
บ๊ายบาย
หมดยัง
ยัง
เอาตองไม่ให้เหรอ จะตามมาแล้วเทดิ
อ้าว
เอาตองมาดิ
ในนู้นแหละลูกอองตองเข้าไปเร็ว
จะใครบ้าง
ให้ลองให้ลองโกย
มันมาอีกแล้วโอ๊ย
ตอนนี้นะคะน้องแก้วตาก็ทำภารกิจเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาทำภารกิจต่อไปก็คือช็อกโกแลตวิ
ไปเลย
ว มีหมีเต้นด้วยค่ะ
ไปดูกัน
เฮ้ยตอนนี้โดนไก่แล้วค่ะ
ไปลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย
ไม่เอา อุ้มหน่อย
ไปแล้วไปแล้วลูกไปแล้วลงเลย
ลงมาลงมา